สถาบันการบินพลเรือน เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ สังกัดกระทรวงคมนาคม ที่ผลิตและพัฒนาบุคลากรทางด้านอุตสาหกรรมการบินให้มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล นับเป็นศูนย์ชำนาญพิเศษด้านการบินที่ครบวงจรที่สุดในประเทศไทย ผลิตนักศึกษากว่า สามหมื่น คนจาก เจ็ดสิบแปด ประเทศทั่วโลก สถาบันการบินพลเรือน สถาบันแห่งความเป็นเลิศด้านการบิน ที่มีหลักสูตรที่รับรองโดยสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย และได้รับการรับรองจากองค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศ ให้เป็นสมาชิกถาวรในโครงการ Train Air Plus สามารถเปิดหลักสูตรตามมาตรฐานที่นานาประเทศยอมรับ มีความพร้อมในการผลิตบุคลากร เพื่อทำงานในอุตสาหกรรมการบินและอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องได้ทั่วโลก ด้วยหลักสูตรที่มีคุณภาพและได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรภาคพื้นและหลักสูตรภาคอากาศ หลักสูตรวิชาภาคพื้นประกอบด้วย ระดับอนุปริญญา ระดับปริญญาตรี ระดับปริญญาโท หลักสูตรวิชาภาคพื้น ระดับอนุปริญญา ตอบสนองทุกความต้องการของอุตสาหกรรมการบิน สายงานที่เกี่ยวข้องได้ทั่วโลก มี สาม หลักสูตร คือ สาขาวิชาช่างเครื่องบิน วิชาเอกเครื่องยนต์แก๊สเทอร์ไบน์ สาขาวิชาเทคโนโลยีอากาศยาน วิชาเอกเครื่องวัดประกอบการบิน สาขาวิชาเทคโนโลยีอากาศยาน อิเล็กทรอนิกส์การบิน หลักสูตรวิชาภาคพื้นระดับปริญญาตรี มี สอง หลักสูตร คือ หนึ่ง หลักสูตรเทคโนโลยีการบินบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการการบิน ผลิตบุคลากรเพื่อตอบสนองอุตสาหกรรมการบิน และผู้ปฏิบัติงานภาคพื้นทุกสายการบิน ทั้งในและต่างประเทศ ประกอบด้วย สาม วิชาเอกได้แก่ วิชาเอกการจัดการการจราจรทางอากาศ วิชาเอกการจัดการท่าอากาศยาน วิชาเอกการจัดการการขนส่งสินค้าทางอากาศ สอง หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์การบิน ศึกษาด้านการวิเคราะห์ ออกแบบ ควบคุมการซ่อมบำรุงรักษาอุปกรณ์ และระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ในเครื่องบินพาณิชย์ นอกจากนี้ สถาบันการบินพลเรือนยังเปิดการเรียนการสอนระดับปริญญาโท หลักสูตรการจัดการมหาบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการการบิน เพื่อผลิตมหาบัณฑิต การพัฒนาทักษะและองค์ความรู้ทางด้านการบริหารจัดการการบิน สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการวิเคราะห์ และเพิ่มศักยภาพของบุคลากรในอุตสาหกรรมการบิน ด้วยหลักสูตรที่ได้มาตรฐาน ตอบสนองความต้องการบุคลากรด้านการบินพลเรือนภายในประเทศ ด้านการบินทั้งภาครัฐและเอกชน สถาบันการบินพลเรือน คือสถานศึกษาด้านการบินที่ทันสมัยและครบวงจร และเป็นศูนย์กลางแห่งความเป็นเลิศในวิชาชีพด้านการบิน โดยมีคุณภาพและมาตรฐานระดับสากล เพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมการบินของชาติ และภูมิภาคอาเซียน สถาบันการบินพลเรือน Take off your future. Take off with C A T C.